สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> สวัสดียามเช้าๆนะครับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ หา เพราะคือเก่านะครับพี่น้องหาลงไม้ตกปลาเนาะครับ ครับ แต่เช้าครับมื้อนี้ อ้ายเพิ่นสองคนนะครับเพิ่นยังหาลงไม้อยู่ ผมก็หาลงไม้คือกันละครับ มาลุ้นกันนะครับสิหมานบ่รุมื้อนี้
มาบาดนี้สิเดินดงพงไกลหนีคนหลายใจบ่ให้ผู้ใดฮู้ข่าว
ผมมาแต่เช้าพุ่นละครับ ไปครับ หาลงไม้ตกปลากันพี่น้อง
เจ็บปวดซ้ำย้อนคำว่าฮักจากเจ้า
เอาละ
เลยอุกอังเอาหมองมนในใจ อ้ายพวมฮู้แม่นสู่เก่าเฮียงสอง
อู้ อันไหนอี ตะเพียนนี่โอ้ย
อืมแต่นี้
เอาเอาเอา
ตบมือนะแม่สู
ยักษ์ใหญ่อะ โอ้ไข่ได้นี่
ฮะ
ไข่ได้นี่
เออ อืม ไข่แตกวะ
อืม
ฟังฟังไข่ด้วย
ฮ่าหนาพัน มาทาน อันดับ
เบส
ปลาแบสปลากระพง
เบส แพทเทอร์
เพชรเพชร อืมสองแต้มแล้ว
อย่าปลาล่าเนื้อนะ
อืมปลาหางไปดอก
โอ้
ปลากระบอก ดึงขึ้นมาเลยดึงใส่ขึ้นมาเลย อืม อืมกระบอกนี่ ว้าว ให้เดี๋ยวสายมาน้ำบ่
หนึ่งแต้มมาอยู่ หาหู
อืม
อือ
หนึ่งแต้ม ปลา สิมันแต่คนเดียวเนี่ยบ่เหมือนนะฮะ เนี่ย ใครบ่
อุ้ยเหลือช่วงแล้ว
นายห่างต้องย่างลงทงเข้าป่าเข้าดงห่างนกห่างหนู บ่ได้นั่งเก่งโกแต่งตัวรู้
ปลาใน
ดอกเด้ออีนางเอ้ยเข้าใจนอหากินมันเวียกงานบ่เกี่ยงเรื่องหักบ่เสี่ยงเรื่องนี้บ่ลอ
โอ้ทำงี้กว่าตัวนั้นพุ่นเนาะน่ะ
มีหมาพานเป็นหมู่กับพ่อนี่ล่ะชีวิตอาย
ก็สูสีกับตัวนั้นไว้
ห้อย
อืม ได้ลากออกฟ้าก็ได้ เอ้ย โอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย สามยักษ์
ยักษ์สาม ยืนถ่ายรูปนั่นยัง